นี่ทุกคนเวลาเดินทางไกลมีปัญหาไหมเวลาเอาลูกไปยิ่งเฉพาะต่างประเทศ วันนี้มีวิธีการแก้เลยนะคะ ภาพนี้ก็คือการนำของเล่นขึ้นเครื่องเราต้องเตรียมอะไรใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่เราสำคัญและเราต้องเตรียมคือเตรียมกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่เป็นของเล่นเด็กเฉพาะค่ะ ของเล่นที่แม่อันเตรียมไปนะคะ ก็จะมีพวกดินเบาการ์ดนะคะ ของเล่นเนาะ สมุดวาดภาพระบายสีนะคะ นี่ต้องมีนะคะ ดินสออันนี้ก็ต้องมีให้น้องนะคะ กระเป๋าแยกเหมือนที่เราบอกแล้วกระเป๋านะคะ ต้องเป็นกระเป๋าใบไม่ใหญ่ คือของทุกอย่างที่เอาใส่กระเป๋าต้องผ่านเครื่องตรวจได้ มีขนมกรุบกริบนิดหน่อยได้ที่ลูกชอบนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปยังไง สามารถเอาไว้ที่ใต้เท้าได้ ถ้าหากเอาไว้ข้างบนเนี่ยเวลายกออกมาก็จะเป็นการรบกวนคนอื่นอีกนะคะ ก็จะมีกระเป๋าที่สามารถดึงสิ่งของออกมา แล้วภาพนี้ก็คือเป็นภาพบนเครื่องนะคะ แล้วก็ปั้นดินเบานะคะ อะไรที่เราสามารถจะ control ได้บนโต๊ะได้นะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ กดหัวใจให้กันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่แอนจะเอาเทคนิควิธีการเลี้ยงเด็กแสบ2คนมาฝากอีกนะคะ